สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ร้านโหเฮงแทรคเตอร์สุรินทร์นะคะ อัปเดตเช่นเคยค่ะ กับเซลล์พลอยนะคะ คลิปนี้จะพามาชมรถไถคูโบต้ามือสองรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special นะคะ ให้ลูกค้าได้ดูได้ชมค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ลูกค้ารถปี หกห้า ค่ะ สภาพเดิมเครื่องเกียร์เดิมสีเดิมทุกจุดเลยนะคะ ท่านใดกำลังมองหารถไถไว้ใช้งานนะคะ สี่สิบ แรงม้าสามารถเข้ามาดูรถได้ค่ะ เครื่องเกียร์เดิมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมรอบคันค่ะ เริ่มจากที่เนื้อยางนะคะ เนื้อยางเดิมมาจากรถทั้งสี่เส้นเลยนะ ลูกค้ายังสวยๆนะคะ เนื้อยางเหลือเต็มเลย สามารถเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆค่ะ เครื่องเกียร์เดิมค่ะ ลูกค้าสีเดิมๆนะคะ ท่านใดสนใจค่ะ สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะสำหรับคันนี้ทางร้านขายเป็นเงินสดนะคะ ขายเป็นเงินสดรับลูกค้ายื่นกู้ธกสสหกรณ์ทั่วไทยเลยนะคะ เล็บใบมีดเหลือเต็มค่ะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ด้านหน้ายกได้ปกตินะคะ ลูกค้า สีคานเดิมค่ะ สีส้มคูโบต้านะคะสำหรับซีลนะคะ ซีลล้อหน้าล้อหลังยังไม่เคยแกะเปลี่ยนนะ ยังเดิมๆอยู่ค่ะ เพลาล้อหน้าใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า สี่สิบ แรงม้าปี หกห้า สำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทค่ะ สี่แสนสองหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าจะได้อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้ากระชังดำนะคะ และผานหลังเอาไปใช้งานได้เลย สำหรับท่านใดที่สนใจค่ะ สอบถามเพิ่มเติมกับเซลล์มาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า เจ็ด หก สอง เจ็ด สาม นะคะ แอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทรเลย ศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า เจ็ด หก สอง เจ็ด สาม นะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ลูกค้าสีเดิมๆค่ะ สีเทาคูโบต้าเลยประมาณนี้นะ ยังยังจุด mark ยังอยู่นะนะคะล้อหลังยังไม่เคยแกะเปลี่ยนนะคะ ฐานไฮดรอลิกไม่เคยเปิดค่ะ ชุดระบบไฟติดทุกดวงเลยสำหรับป้ายทะเบียนนะคะต่อเต่างองู สี่หกสองสาม ศรีสะเกษค่ะ สนใจนะคะ แวะมาทดลองขับฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลย หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมค่ะ แอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า เจ็ด หก สอง เจ็ด สาม เซลล์พลอยร้านโหเฮงแทรคเตอร์ค่ะ